เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับที่ได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าประสบการณ์สุดตะลึงนะครับหลังจากที่เธอนั้นกำลังขับรถกลับบ้านนะครับแล้วก็ในระหว่างทางก็ได้สะดุดตาพบกับบางสิ่งนะครับที่มีลักษณะเหมือนกับสัตว์อะไรสักอย่าง แต่ความแปลกของมันนะครับก็คือทั้งตัวของมันมีสีขาวราวกับหิมะเหมือนกับว่าหลุดออกมาจากในเทพนิยายเลยทีเดียวนะครับแถมงานนี้บอกได้เลยนะครับว่าใครเห็นก็ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าหญิงสาวคนนี้เธอโชคดีมากๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครจะได้มาพบอะไรแบบนี้โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับในเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับว่าในโลกออนไลน์ของสหรัฐนะครับได้มีการแชร์คลิปจากหญิงสาวรายหนึ่งที่ได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์สุดตะลึงนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ระหว่างทางนะครับขณะที่เธอกำลังขับรถกลับบ้านนะครับแต่ว่าจู่ๆเธอก็ได้บังเอิญพบกับสัตว์สุดแปลกประหลาดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็หายากมากๆที่โผล่มาเดินอยู่ข้างถนนนะครับทำเอาเธอนั้นถึงกับตกใจแล้วก็แทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองเลยทีเดียวครับซึ่งจากในคลิปดังกล่าวของเธอนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าขณะที่เธอนั้นกำลังขับรถกลับบ้านนะครับในระหว่างทางก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะครับที่สีขาวนวลผุดพองยืนนิ่งอย่างสง่างามอยู่ริมถนนนะครับที่มีหิมะอยู่บนพื้นเต็มไปหมดนะครับซึ่งสีขาวของมันนั้นก็ดูกลมกลืนกับหิมะที่อยู่บนถนนอีกด้วยนะครับแถมยังดูเปล่งประกายราวกับหลุดออกมาจากในเทพนิยายเลยทีเดียวครับซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์อย่างมากแล้วก็มีชาวเน็ตนะครับที่แห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวซึ่งคลิปดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มีผู้เข้าชมมากกว่า3ล้านครั้งแล้วนะครับซึ่งหลายคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับก็ต่างรู้สึกตกตะลึงและก็อึ้งในความสวยสดงดงามของสัตว์ตัวสีขาวตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับแถมหลายคนก็ยังได้เข้ามาเฉลยอีกด้วยนะครับว่าสำหรับสัตว์ตัวนี้นะครับมันก็คือกวางเผือกซึ่งเป็นสัตว์ที่หาพบได้ยากมากๆนะครับและหลายคนก็มีความเชื่ออีกด้วยนะครับว่าหากใครที่ได้พบกวางเผือกที่สง่างามแบบนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่ใครจะได้มาพบอะไรแบบนี้นั่นเองครับและอย่างไรก็ตามนะครับจากข้อมูลสถิติขององค์กรอนุรักษ์กวางป่าที่ไม่แสวงหากำไรของสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า National Deer Association นะครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่ากวางเผือกนะครับเป็นสัตว์ที่หายากมากๆตามธรรมชาติซึ่งมีโอกาสเกิดน้อยมากๆนะครับก็คือ1ใน 30,000 เท่านั้นโดยสำหรับภาวะเผือกในกวางนะครับก็เกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมนะครับที่ไปขัดขวางการผลิตเมลานินของกวางนะครับซึ่งเป็นเม็ดสีที่ทำหน้าที่ควบคุมสีผิวขนแล้วก็เนื้อเยื่อนะครับให้เป็นไปตามปกติซึ่งกวางที่จะเกิดมาเป็นกวางเผือกได้นะครับพ่อแม่ทั้ง2ตัวจะต้องมียีนด้อยอยู่ในตัวเองด้วยนะครับซึ่งลักษณะของกวางเผือกทั่วไปนะครับก็คือจะมีขนเป็นสีขาวทั้งหมดและในบางตัวนะครับก็อาจจะมีสีขาวออกเหลืองเนื่องจากมีเม็ดสีที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ากวางเผือกส่วนใหญ่นะครับจะมีขนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ตาแล้วก็จมูกนะครับจะมีสีชมพู กีบเท้าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีขาว ภายในหูนะครับจะเป็นสีชมพูแล้วก็เขาจะเป็นสีขาวหรือว่าสีชมพูนั่นเองครับ ไทยNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์